เดี๋ยว จังหวะเดียว100โยนไอ้ ย่อของด้วยธันวาแล้วเล็งไปที่หน้าอกไอ้กันน่ะ เปลี่ยนยืนตรงให้ได้ บอดี้อ่ะ มือกับเท้าให้มันสัมพันธ์กัน ยกเท้าสูงๆนะเดี๋ยวมันเกี่ยวอีกโดยเฉพาะไอ้หนึ่งอ่ะกำลังขามันไม่มีเลย ฮะ บอลให้ได้ อย่าให้ซ้ำเพื่อน ดึงจังหวะไว้คุมจังหวะไว้ รู้จักออกสั้นออกยาวอย่าเล่นแต่สั้น ให้มันหนักแน่น พยายามพาดจังหวะแรกให้มันแม่นให้ตรงเพื่อนดิตัวให้ได้ร่างกายต้อง balance เรียกชื่อเพื่อนให้แล้วก็ไปเปลี่ยนตำแหน่ง ไปกลับคืนหนึ่งรอบทำมางวด5 รอบไป นี่หนึ่งเที่ยวไปทำมางวด5 เที่ยว ไปกลับคืนหนึ่งเที่ยว ข้างปีกขึ้นด้วย ทำมือหลวมหลวม มาเลย เริ่ม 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 ลงในช่อง ทรงตัวให้ได้ตอน